มาต่อกันที่ perspective แบบ สอง จุดนะครับ ครูอธิบายนิดนึงว่า อันนี้คือแบบบ้านที่เราจะวาด perspective กันนะครับ อธิบายเรื่องของมุมมองก่อนนะ อันนี้เป็นตัวคนนะครับ ตัวคน เปอร์หนึ่งจุดเนี่ย คนจะยืน ขนานกับตัวบ้านแบบนี้นะเนี่ย ยืนตรงนี้ก็ได้ แต่ตำแหน่งที่คนมองไปสุดทางเนี่ย คือมองตรงไปอย่างนี้นะครับ ยืนหน้าบ้านก็มองตรงไปที่บ้านเนี่ย มองตรงไปที่บ้านเหมือนกัน ยืนด้านนี้ของยืนด้านขวาของตัวบ้านก็มองตรงไปสุด โดยที่บ้านอยู่ตำแหน่งเดิม คนยืนเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็มองไปสุดทางเหมือนกันนะครับ ถ้ายืนตรงนี้มองไปสุดทางบ้านอยู่ข้างซ้าย ภาพก็จะเป็นเหมือนลักษณะของคลิปที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ คนยืน ตรงไปข้างหน้าซ้ายมือมีบ้านอยู่ขวามือเป็นต้นไม้ตรงกลางเป็นทางถนนนะครับ แต่ถ้าเป็นเปอร์แบบสองจุด จะเป็นยังไง คน จะมองเข้าบ้านนี้ครับนี่ จะมองเฉียงเข้าบ้านนี้ คนจะมองงี้มองเข้าหาตัวบ้านแล้ว ในมุมเฉียงนะครับ หรืออาจจะอยู่มุมนี้เนี่ยคนมองไปหาตัวบ้านนี้ ไม่ได้ยืนแล้วหันไปทางถนนและตรงๆไม่ใช่ละหันข้างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะ อ่าอันนี้คือต้นแบบ อ่านะครับเรามีแบบอยู่แล้วแบบบ้าน เริ่มต้น เริ่มจาก เส้นระดับสายตาก่อนเลยนะครับวาด perspective ต้องมีเส้นระดับสายตาเราก็กำหนดเส้นระดับสายตาไว้อ่าอยู่ประมาณเกือบเกือบครึ่งกระดาษ ครึ่งกระดาษ เอ สี่ อย่างนี้นะเนี่ย ครึ่งหนึ่งอยู่ประมาณนี้ก็ลงมาหน่อยนะครับอย่าให้สูงเกินไปนะ วาดเส้นแนวนอนนี้ลากเบาๆนะ ต่อไปมีเส้นระดับสายตาแล้วต่อไปคือจุดรวมสายตาครับหรือจุด วี พี นั่นเองให้นักเรียนกำหนดไว้เลย ด้านซ้ายสุดขอบกระดาษตรงนี้เลยจุดไว้เลย ครูกำหนดให้เป็น วี พี หนึ่ง นะครับ วี พี หนึ่ง นะ ด้านขวาสุด วี พี สอง นะครับอ่ะคราวที่แล้วที่เป็นเปอร์หนึ่งจุดเนี่ยจุดอยู่ตรงกลางจุดเดียวเนี่ยอันเนี้ย วี พี มีจุดเดียวนะครับอันนี้คือเปอร์หนึ่งจุดพอเป็นเปอร์สองจุด วี พี อยู่ด้านข้างครับแบบนี้ความจริงอาจจะอยู่เลยนอกกระดาษไปก็ได้นะแต่ครูกลัวเดี๋ยวเราจะไม่เห็นภาพนะครับก็เลยใส่จุดไว้ที่ขอบแต่ถ้ายิ่งอยู่ไกลเนี่ยภาพยิ่งสมจริงมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นนะครับเราจะวาดบ้านหลังนี้ เส้นที่เราจะวาดก่อนเลยนะครับ ก็คือเส้น มุมบ้านตรงนี้ครับ มุมตรงกลางบ้านนี้เลยนะ มุมผนังบ้านเส้นกลางนี้เลยครับ อ่ะ จากตัวบ้าน อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียว ความสูงของคนเนี่ย คนที่ยืนอยู่เนี่ย น่าจะความสูงเนี่ยไม่เกิน ประตู วาดคนหนึ่งคนก่อน คนยืนคนนี้ ความสูงต้องไม่เกินประตู เพราะว่าคนส่วนใหญ่ความสูงก็จะเตี้ยกว่าประตู แล้วก็จะเข้าประตูได้นะครับ ทีนี้ถ้าวาดสูงขนาดนี้ เส้นระดับสายตาของคนคนนี้เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ทีนี้เรามีเส้นระดับสายตาแล้วนะครับ สังเกตว่าเส้นระดับสายตาของคนคนนี้อยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งของเส้นผนังบ้านนี้เลย ครึ่งหนึ่งอยู่ประมาณนี้ สูงกว่าครึ่งหนึ่งนิดนึง อย่างนี้นะ เรามีเส้นระดับสายตาแล้ว ครูบอกว่าเราจะวาดเส้นนี้ก่อน นี่ เราก็เริ่มเลย แต่ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าสังเกตนะ หน้าบ้านกับข้างบ้านเนี่ย หน้าบ้าน พื้นที่หน้าบ้านเล็กกว่า พื้นที่ข้างบ้านเยอะกว่า เห็นไหม เราวาดแค่นี้ครับ แบ่งสัดส่วนให้ดีนะ พื้นที่หน้าบ้านเล็กแค่นี้ เราก็เริ่มเส้น เส้นนี้ก่อนครับ ลากเส้นแนวตั้งหนึ่งเส้น ความสูงกำหนดเองนะ อันนี้คือผนังบ้านนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก เอาพอประมาณ ต่อไป อย่างที่บอกเส้นนี้ คือเส้นนี้ครับ ต่อไปเราจะหา มิติความลึกของด้านหน้าบ้านนะครับ นักเรียนจำไว้เลย ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คือ ฝั่งนี้หน้าบ้าน เราจะใช้ฝั่งนี้ลากเส้นไปหาจุด วี พี หนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ ข้างบ้านด้านขวานี่เราลากเส้นมาหา วี พี สอง แยกฝั่งนะ ด้านซ้ายก็ละให้ลากมาหาจุดซ้าย ด้านขวาก็ลากมาหาจุดขวา อ่า ดูนะวิธีทำไง เรามี เรามีฐานบ้านแล้วกับ ผนังบ้านด้านบน ผนังบ้านด้านล่างที่เราลากเมื่อกี้นะ ก็คือจุดนี้ กับจุดนี้นักเรียนก็ลากไปหาจุดด้านซ้ายครับ อย่างที่บอก หน้าบ้านอยู่ด้านซ้ายก็ลากมาหาจุดซ้าย มันก็จะเป็นลักษณะของ สามเหลี่ยมที่ วิ่งไปหาจุดเล็ก ทำให้ผนังบ้านเนี่ยค่อยๆเล็กลงนะครับ ต่อไปผนังด้านขวา จากฐาน จากฐานนี้นะ ลากมาหา ฐานด้านข้างบ้านตรงนี้ แต่แต่เราต้องลากไปหาจุดก่อนนะครับ เพื่อหามิติที่มันจะค่อยเล็กลง แบบนี้ อ่า นักเรียนจะเริ่มนึกภาพตามนะ ผนัง อันนี้เส้น เส้นผนังบ้านตรงกลาง ค่อยๆเล็กไปหา จุดด้านซ้ายจะเป็นหน้าบ้าน ค่อยๆเล็กไปหาจุดด้านขวาเป็นด้านข้างบ้านนะครับ ต่อไปกำหนดพื้นที่เองนะ หน้าบ้าน เนี่ยเราจะให้กว้างแค่ไหน เราก็มาไล่จุด จากตรงนี้นะ ไล่ไปหาจุดนี้ นักเรียนจะให้หน้าบ้านกว้างแค่ไหนไล่เส้นไป สมมติว่าครูให้กว้างเท่านี้ หยุดไว้ พอหยุดไว้แล้วย้อนมาดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าเราลากเส้นแนวตั้งไว้ ด้านในเมื่อกี้ที่เราจุดไว้เราก็ลากเส้นแนวตั้งเหมือนกัน เราก็จะได้ พื้นที่ ผนังหน้าบ้านนะครับ ที่มันมีมิติค่อยเล็กลง ตามมุมมองนะ ต่อไปด้านนี้ นักเรียนลากไปเหมือนกัน ด้านข้างบ้าน อยากให้ข้างบ้านลึกแค่ไหนกำหนดเอง สมมติว่าครูให้ข้างบ้านลึกขนาดนี้ หยุดไว้ เหมือนเดิม เมื่อกี้เราลากมาเนี่ย ข้างหน้าเป็นเส้นแนวตั้ง ข้างในเราก็ลากเป็นเส้นแนวตั้ง เสร็จแล้ว ก็จะได้ลักษณะเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ค่อยๆ ฝั่งซ้ายก็เล็กลง ฝั่งขวาก็เล็กลง เป็นมิติแบบนี้นะครับ ต่อไปตัวบ้านหลังคา เป็นหน้าจั่ว นี่ตามแบบเลยเป็นหน้าจั่ว นะครับ ตรงจั่วมุมสามเหลี่ยมมันแบ่งครึ่งหน้าบ้านพอดีนะครับ แบบนี้แบ่งครึ่งพอดี เราก็ต้องมาหาวิธีการแบ่งครึ่งเส้นเส้นหน้าบ้าน โดยวิธีเวลาแบ่งหน้าบ้านนะ นักเรียนลากเส้นเบาๆ จาก มุมซ้ายบนมาอยู่มุมขวาล่างแบบนี้ นี่ลากเส้นทะแยงมุมเพื่อหา จุดกึ่งกลางของพื้นที่หน้าบ้านนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลากเส้นแนวตั้งขึ้นไป เบาๆ ลากขึ้นไปแล้ว ยอดจั่วจะอยู่ตำแหน่งเส้นกลางนี้ นักเรียนจะให้จั่วสูงแค่ไหนแล้วแต่นักเรียน สมมติว่าครูกำหนดเอาพอประมาณนะ ไม่ต้องสูงเกินไป สมมติว่าครูกำหนดสูงเท่านี้ พอได้ยอดตรงนี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็ลากเส้นซ้ายขวาที่เป็นเส้นเฉียงมาหามุมของผนังบ้าน นี่ เราก็จะได้จั่วที่เป็นหลังคาสามเหลี่ยมนะครับ ได้แล้วนะ สุดท้าย สุดท้ายก็จะเป็น สันหลังคาด้านบน เรามียอดจั่วแล้ว เราจะหาเส้นนี้สันหลังคาตรงนี้ นะครับ เหมือนกัน มันอยู่ฝั่งขวา เราก็ลากมาหาจุด วี พี สอง หรือจุดด้านขวา ปึ๊บ อ่า ไล่แนวหลังคาด้านบนแล้ว ทีนี้สุดท้ายก็คือ ความลึกของหลังคาอยู่ตรงไหน เรามีมุมนี้แล้วนี่ มุมผนังบ้าน ให้นักเรียนดูความ เส้นเฉียงข้างหน้านี้นะ อันนี้เฉียงขนาดนี้ ด้านข้างในตัวที่ลึกเข้าไปเนี่ยก็ให้เฉียงไปทางเดียวกันนะครับนี่ เราก็จะได้ ลักษณะของหลังคาแล้ว อ่ะก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปใส่ประตูหน้าต่างอ่าไม่ยากแป๊บเดียว ประตู นักเรียนสังเกตดู จากเส้นตรงกลางนี่นะลากเส้นขึ้นมาเบาๆเนี่ย กำหนดจุดไว้เลยจุดนี้เนี่ยเท่ากับ เส้นขอบประตูบนกับขอบหน้าต่างบนตรงนี้นะนี่จุดตรงนี้นะแสดงว่าจุดขอบประตูบนหน้าต่างบนเนี่ยอยู่เกือบถึงชายหลังคาด้านบนอ่า เราก็กะเลยอ่าจากด้านล่างไล่เส้นขึ้นมาสมมติว่าครูจะให้ขอบประตูสูงประมาณนี้ กำหนดไว้ก่อนเบาๆ ข้างซ้ายเราลากไปหาจุดซ้าย วี พี หนึ่ง เราจะได้ นี่ตำแหน่งเส้นขอบประตูบนนักเรียนอยากให้ประตูอยู่ไหนนักเรียนวาดได้เลยสมมุติว่าครูให้ประตูอยู่นี้ครูก็ลากเส้นลงมา นี่ อยู่แค่นี้ ยึดขอบประตูเส้นนี้เป็นหลักส่วนพื้นก็ถึงพื้นเลยเพราะขอบประตูมันถึงพื้นอยู่แล้วนะครับส่วนด้านขวา หน้าต่างใช้จุดเดิมเลยนะจุดเมื่อกี้ ลากไปหา วี พี สอง เบาๆ แต่ตรงหน้าต่างต้องมีอีกเส้นหนึ่งก็คือขอบหน้าต่างล่างครับในนี้เรามีขอบหน้าต่างบนแล้วนักเรียนอยากให้ขอบหน้าต่างล่างอยู่ไหนครูสมมติว่าครูกำหนดไว้เท่านี้ ขอบหน้าต่างล่างอยู่ประมาณนี้ก็ลากเส้นไป มีหน้าต่างกี่บานนักเรียนก็แบ่งได้เลยอ่ะบานที่หนึ่งครูใส่ตรงนี้ บานที่สองครูใส่ตรงนี้ บานที่สองก็จะเล็กลงหน่อยนะครับ อืม อ่ะ โครงสร้างทั้งหมดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากบ้าน ที่เราวาดกันแบบนี้พอใส่ลักษณะของ perspective ไปจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ส่วนอื่นๆ เช่นหลังคาถ้าให้สมจริงนะ หลังคาแบบนี้ หลังคาจริงๆมันต้องเป็นหลังมีชายคาที่มันมาคลุมตัวบ้านอยู่นะครับนักเรียนให้นักเรียนทำแบบนี้ จากสารหลังคาด้านบนนะนักเรียนต่อเส้นออกไปอันนี้ครูต่อเส้นมาข้างบนหน่อยนึง อันนี้ไปข้างหลังหน่อยนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อหาชายหลังคาที่มันมาคลุมตัวบ้านเพิ่มเส้นลงไปเลยเนี่ย ชายหลังคาด้านนี้มาคลุมตัวบ้านอยู่นะครับ ลากไปหาจุด อันนี้เราต่อเส้นมาข้างหลังแล้วเราก็ลาก อ่ะ อย่างนี้นะ อันนี้ เฉียงเหมือนเส้นแรกเลยเส้นเดิมที่อยู่ข้างใน นะครับ ชายหลังคาที่อยู่ด้านใน ลากไป ข้างหลังเหมือนกันอันนี้ครูละลากต่อมาอีกหน่อย ชายหลังคาด้านในก็เล็งไปหาจุดนู้นครับ เพราะมันอยู่ด้านข้างแต่อยู่ฝั่งข้างในเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ลากแค่นี้ บ้านก็จะมีหลังคาที่ ถูกคลุมอยู่แล้วนะครับเส้นพวกนี้เราก็ลบออกได้เนี่ยเส้นนี้ลบออกได้ เส้นนี้โดนหลังคาบังแล้วลบออกได้ นะ โอเค เดี๋ยว อันที่ครูใส่รายละเอียดให้ดูเดี๋ยวจะวาดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสอนคร่าวๆเกี่ยวกับโครงสร้างบ้านทั้งหมดก่อนที่เป็นสองจุดนะ โอเคครับ